กินเองเห็งได้บ้านเลยเห็งเห็งอันนี้มัอน,นี้กินต้มปลาเลยพ่อแม่เป็นน้องอัสสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่เป็นน้องเอฟซีพอว่าอยู่ไกลอยู่ไก่นอนอยู่ใส่กระเดาแตนเนาะตุนโอเวอโซ่ก็คือคกันมาติดกเตาทำลูกนทำหลานต้มปลาพ่อแม่จนอ้องต้มปลานินอ่ะเด้อพี่นอ้องทัานนี้ยอกอ่ะเฉีย กูห้องน้บ้าอังกูก็มากินข้าวน้ำมังกูเด้อต้มปลาอืมมาๆมาเอากินกินกินแจกกินแล้วพ่อแม่พี่น้องขน้อยมากกินข้าวฮ้อนนะเมียเป็นมากกินข้าวเย็นกินข้าวห่อกินข้าวเย็นสวัสดีสวัสดีพี่น้องมากินข้าวแล้วพี่น้องเด้อต้มปลาสดอะต้มสมปลาคือแจกกินข้าวต้มๆเต็มๆกินแต่ปีกแต่จีไรเหมือนเมื่อยใจกิน กินต้มปลาคอพุ่นเด้ไใส่ <c oughs> อยู่บ้านเท่าคนเล่ตำแจ่วพริกดิ้บจับเบิ่งดูแซ่บแจ่วนะโอ้ยเรื่องแซ่บโหว๊าจับ,นะบ,บ้า,บบางอืมอืมสมพอดีเลยอืม,มาเด้อพี่น้องเด้อย,ยิข้าวน้ำกันโอ้ยจำจักหน่อยกินปลาต้องเซตเป็นตาเลยบูเห็นหุ่งบูเห็นก้างมันบ่แม่นพี่น้อง ม,มาต้มชุดใจนยำแดดในต้มจะพัะกำลังดิ่งเนี่ยมันี่กันหนาวเลยพ่อแม่พี่เนาะลบแปะปลบลบอะไรลบแปตปนเ้าเล,ลบสองแม่นั้นลบสองกินลบมากแห้งขัดพ่อแม่พี่เนาะสุดสิ่งติลิงแมวมันนี่เป็นสิบสิบสี่มืนนี่1สิบสี่องศา แต่กระเด็ดได้มืน่แดดแดดร่มนี่กดนี่แหละแดดมีร่ม่อยู่บ่เป็นยังดมกระมนากระดาวน้านาณะว่าน้เราเป็นเนาะใจร้อนากระดาวอุ่น พูดในน้ำแหง้งแล้วใส่เสือยันกระหนาวตุนคุณเป็นเบาหวานเป็นแบบน,นีน้แต่คนแม่เป็นหรอข้างนบกหนาวบนหนาวเนนาวาวด้วยเสือเพื่นนีนน้ำแห้งเหมือนนั่นอนนอกสวนจะโดนยังสวนบุได้บ่เห็นโอ้มือนี่เจ็บปานอย่าง่องแม่เป็นหรอแรนเข้ามาสองเถ้าเปิดน้ำมอสใส่ก็เหยียบคนเดียวก็ได้ ทำเนี wow. ่ยเป็นบวกบนหนาวบูเย <Já S 1> ็นเพราะว่าเพื right. ่อจะแตะเย็นยังไงเพื่อเอาปักปักเพื่อในหนาวเย็นมือวะสัเขา่อยเป่นเผาลรกไม่ต้องม่เห็ดเห็ดดีส่วนนี้ส่วนซอยกันนั่นเลยเนี่ยเพิ่งเห็ดบรด้ไปย่างมันเส้รกับันนอนอ่ะน่ ขณะเชื่อเจออยู่ดนาวพาัซันมันหาวยังคือคือคื้ภาคกันหนาวพ่อแม่ไปเนาะเปิดฮิตใส่เจสซีเบมันหนาวเมียก็ไอ้ก็ตกก็ตอกก็ตอกลุก,กมาเบิ่งตอนเส้าวอ้ยไปใส่เ,เจสซีเบสบุขึน้นแห้งปันไนวะ คูเอพว่ามึเคยเดินมาจากเขามาจากดอกนั Rot ้นเด่นใช่โดนมึเคยในแถวเขาเห็ล <akes in> ืมหมดเจังไลยลืมได้พอแม่เปนอกหลงมักลืมได้ขนาดว่ได้ซื้อนั่นดอกกว่ามันเคยจับเคยเห็ดก็ได้ว่าได้เบิ่งเก้นนึ่งงหนาวหนาวตัวกไอด้หม cà phê nhưng mà, Papa vẫn ăn đeo lái để bơm nước, bơm ủn, bơm ủn, đi kinh hoàng hoàn, bơm mà là cậu có này, mực pích đồ này sạp, được vài đồn bột này, pích địp đồ này sạp, chạy เพาะว่าเป็นทองเอาิปหนอนที่โน่มันเพโผดกบะคิโน่หน้าได้เพโผดก็ด่บอกพีดดิบธรรมดามาแบบแซ่บได้ตูนในตำแจียวอ้าวคนคนมาเจย คนมักแจ่วเนาะตังตังแจวแ่วแบบพริกในชุดหนอดเลยว่ะก็หนึ่งปลาหนึ่งเพชรกหนึ่งนังยัได้ข่อยเห็ดอยู่เฮือนเลยอยู่เฮือนอยู่เล่ากันนะก็แค่กินน้ำตังแจ่วเนี่ยบ่เดีอหรอกอ่ะครับ น,นี่น,นี่ยขนมากแต่ตุ่มปลาในตู้บักในหลายดวงแล้วก็มาหายอุไดเปตึ๊ดกระดุก้ก็ามาหายตีกายบุไดไป็นตึ๊ดรูงแล้วก็มาหายปลาใบแบดเลยเนื้อใบเป็นตึ๊ดแกงกระดูกมาหายรูงมา หอกตัวตัวหนึ่งสองตัวคปขซตตีจ้าให้เผิ่อาแม่เจือนพี่้องโมโควันของซ้ำโตได้องโตลูกเลี้ยวาล้วนะเ็นในมาหาโตนจะอตอ่เขา้หญิงมาขายเนาะเขลายเส้นยิง Bạn ninh mày như chị mừng cào tìm mừng bì đỏ. Tôi đi ăn nha. Quéo ở cơn. chạy em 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 mới em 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 ดีดล่ะวัวมันก็บ่าเบิกจ่าให้เอาออกเสีเจ้าพนันที่มีมกะกอยู่นะเขาเหนียวจนปันปันตันไม่เพราวะว่าอุ่นซ้ำเถอแเราบ่ได้อุ่นนะพวกกินกินเขาจอา này vô ủi phát anh em cho kênh Ghiền เรื่องแบบสือไข่พไปต้มไข่ไปกินไข่บดบดจนคือต้มโละจิดไปหน่อย มะพีกิน,นโน่เกิชเป็นไรก็คอยบบดมะพีกินินโนนพิดโพดจำรอยกับเพชรก็คอยบอามาตำชวบมนะมพีกินโนนววานะกินบนตาไัมกินโนนโ ในแรกก็ต้มปลามาันสื่อมาปลาไหวช่องซ้ำต๊ดนะใรอยกต้มกินเป็นแกงเป็นน้อผัดมะเขือมากแกงกป,แกปลาแกงยังพวกแ มันจะตุ่ีต่แขนบเป็นอ้เป็นอ้อมเนี่ยบริเวณปากกนนะ้ยบวปาบวมปกเลๆคย่งบวมแกงชูแกงก็ค่อยบวมาก แกงปูแกงปลาสมบวบบุมากเลยนะถ้าเดิมปูกพักจานปูกปูยีดีร้อยแหละปูไปพวก,กินโทษทีไอ <c oughs> ้มวดเลยมบวรมัก้อย ไม่หม e ักแก่ขน้อยเปิดบุญมักแกงใส่เหมหมับวกมักยังแกงเส้นไม้มันจางพ่อแม่พี่น้องเราบางคนก็เจอไอต่อไหนบางคนคือแกงเส้นไม้วัวขัดเขาอ่ะจะหมักไปบางมันข้าน้อยเปินบุหมักเลยข้น้อยเทำบุหมักแทนเป็นแยงปุ๋กเขาเพื่อเข้าใจอยู่ พอแล้วพอแล้วใส่ปีเลยปูกักปัวมันปีหนาแห้งสิได้เสมอนี่แห้งสิดายมันดนในโบเดเก็ตวซึ่งอะต้องลูกทิพน้ป๊าจ้่สาวสามชิดหน่วยกินบะเบ๊กปีนี่สิขอกน้อยปีนี่ và buộc điểm buộc đấy buộc này buộc ngã ngã cái này có cả buộc trăm xám chi thừa như một đại cứ đến cái cả vỉa vậy cả vỉa vậy cơ rồi cứ đi nó cả vỉa vậy cơ ai bớt xin này trăm này đó đó rồi บุกอ่ะแตเอากินก่อนด้วยนะครเบิ่กางก็กินหามนอยู่นี่ยกันได้กินตุ่มเมื่อชดด่านตุ่มเนืมัแกงออบหมมักมักเมหมกะบะคือกะนอยวะกะบะ แกงปลาจ้าปะกวโอ้ยแดวละกินบวแเข่าอีกตาหมูตุ่มกินได้เยอ่ขกบว่าตุ่มตุ่มกินย่าได้ตัวหนึ่งไอ้บวเข่าบวบอะกินเป็นบกันแน่ยเขียนเป็นป่าเบิดล นี <i> ่ดิชุดกบหนา่มันเนี่ยมาเขานังอยู่กินมันไม่ไสิทีมเขาหรอเขามเนี้ยบอิอุ่นลายเตือยมันแหลวแม่เปนอนหนึ่งเป็นเป็นเป็นดังกานมีเอาแม่ปลาเนี่ยนังจำแกชุดหนามาพอดปะเอาพป่นเกเนาะเนี่ยมันแฉบ กับแก้วก็ชดทำยานเลยตอนนอยกินปลายานก้างแขวมี่ก็จะยนน้อยนถึงมันบุญขนานเลยยันลงท่องคุณได้ยานอย่างได้อโอ้ยกูเปันลงร้ายเกีบแด้วก็ไม่เป็นอย่างนั้นเันเป็นบุญแต่กูยังหน่อยลงด้าจนด้กินปลาไม่ได่ข้าวของปูเนี่ะ ดูแบบเพราะว่ากูกินไว้ข้าข้อกับวันหยาาพูดเอาออกละปลาเจ้าเดี๋เราออกตีนก่อนด้วยตีนเคลียข้อกันบางคนบางคนบางอันนั้นเพิ่นเสดกก็จก็ได้เนะปลาเจ้าเรา,าออกเอาเอาตีนออกก่อนเอาตีนเคลียล้มเลยล่ะถ้ากินปลาเนี่ยปลาหน่อยนี่ค่อยบ่้บ่บ้ลชกิน ทำไมมาดาวว่อยู่บางทีบางครังเดคนเดียวแล้วบางทีนี่ได้อีกิโลนี่เลยวนากกกอกเวันนี้เล้วตัวหนยก็พกินไปาขีกนปาตาช้ตาแจนอ่ะมีกาคมพกินตัวหน่อยกินแต่ตัวใหญ่ก็่อยมากกินแต่่อยมากดู่ พ่อเขาอิ่มได้ปะเปาปลาพ่อได้อิ่มนะน้ำแกงยังเต็มอม้ออยู่วันนี้กินพิซซ่าพอานน่อแม่ไปหรอมันนี้กินต้มปลาเจ้เขากันเจ้าแล้วปันเถาะกันหมดแล้วนี่ก็น้อยเท่นั้นกินเลยกูไม่ไอิ่มพผลเลยกูบางคนเป็นเบาหวานกินหลายกว่าบบราณได้นอกพ่อแม่พี่น,นอ้องเขาก็บันได้มากเขาเพราะมีเขาเจ้าเลยเต็มถ้วยอยู่เจ้าเต็มถ้วย ก๋วยเตี่หงแต้มกรสอเหนิระตอก็้งแต่มเค็มกอิ่มครชิปซองหน่อยต่มเค็มนะเขาบอกกินปลาเขาหมักปลานินกับปลาทูนะตองอย่างปลาทูใหญ่ถอกนก็่เ่ กินบ่เบือ,อนนต้มขึ้นจากต้มปลาคอเลยาหมักาปลาคออยูนตู้เย็นมือเสชะชดๆแม่ปลาคอสุดเลยนี่น,นะพี่ปลาคอสมัยยังน้อยแต่ผมแม่ปีปัปนดิ้แสะนนนที่วันจุย ปันกิ่เท่าปั้นกิน่ดินละอันนี้เปล่าเอาสิว่ายุน่าขอา่อยมันกันไรอยู่รอะคอนยังลืมบ่ได้แต่สมัยยังน้อยพ่อแม่เไปเนาะติดตาตลอดพ่อแม่พายกินยังเัย เอานีกอนกะกปดีก่อนนะนอ่ะโอเคจดก่อนนี่ก,กนนะมั้นสมัยสมัยอยู่ศูนย์ยังบุลลืมเดยอดีตพ่อแม่เปน็นน้องต้มปลาทูกินกับแจมมะพรกผม บม่ค่อยอะไกินเลยปลาทูน่ะปลาทูกับไม่ค่อยอะไกินแซ่บทอดกัแห้งคั่กปลาดิบนีกินเยอะปลาปลาทูอันที่ก็จะเบิกปลายางเดือนนะครับไม่ได้กินเลยรรครับว่าม,ม,มันตัวน้อยไม่แข็งยังมาใส่นี่นะอา้าวกินแต่ะระวังเลยแตวบ้านมันก็ค่าอยู่แล้ว เราไป้เก nope. ินไม่แต่อันอือนหน่อยกับอาจันไปนอนขามของอะไรไทะเรามากันทอดกินก็ตำมะฮงจะข้องไปกันอย่างนันม่เซียไม่กวนเอออเอาไปหยั่งกินเลย กินแล้วและพี่น้องเขากันกินแเดลติเซลนี่พ่อแม่พี่น้องอ้าวเส้นซาลาล่าเอาเสิร์ตโต้ก่อนโอเคพี่น้องกินต้มปลาน้ำกันกระแซ่บแสบมานี้นะกินข้าวแซ่บดีดีเพราะว่าเดี๋ยวอาหารถึกปากกันจะกินไล่น้อยหนึ่งแคได้หารปรถึกปากกันจะกินนิดนิดหน่อยหน่อยดับกินอย่างนั้นอยู่ดีมีแองพี่น้องโฉมมันดับดวยพี่น้องเด้อยังเงี้ปัง Bye. <laughs>